สิทธิประโยชน์แน่น สวัสดิการเพียบ
เพื่อน้องชายคนเล็กของกองทัพบก
อาร์ตครับ
พิมพ์ค่ะ วันนี้พิราบคาบข่าวค่ะ เราจะมาพูดถึงสิทธิประโยชน์และสวัสดิการต่างๆ ที่น้องชายคนเล็กของกองทัพบกจะได้รับ ก่อนอื่นไปรับฟังข้อมูลเพิ่มเติมกันเลยค่ะ
ครับ
น้องๆที่สมัครใจ เข้ารับราชการในวันตรวจเลือกท่านได้รับสิทธินั้นก็คือ เลือกหน่วย ที่จะรับราชการ ในพื้นที่จังหวัดภูมิลำเนาตัวเองได้ข้อดีข้อหนึ่งก็คือ น้องๆที่สมัครเหล่านี้เนี่ยมีสิทธิ์มีสิทธิ์นะครับในการใช้สิทธิ์ลดวันรับราชการตามคุณวุฒิตัวเองได้เช่นจบม หก จบปริญญาตรีแล้วจบรดปีหนึ่ง สอง สามอะไรก็แล้วแต่ น้องอาจจะไม่ได้รับราชการครบสองปีก็ได้นะครับ คนที่จะไปเป็นนักเรียนสิบปัจจุบันเนี่ยท่านผู้บัญชาการบกท่านให้นโยบายชัดเจนว่า ขั้นต่ำนะครับตอนนี้ เราให้มาจากฐานกองบัญชาการ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากน้องๆพลเรือน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ว่านี้ ถ้าสมัคร ถ้าสมัครร้องขอเข้าไปนะครับ เราแข่งในกลุ่มเองเนี่ยตรงนี้ได้อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ได้ต่างหากถ้าคุณคะแนนหลุดจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี้มาสอบแข่งโควต้ารวมได้อีก กองทัพบกก็มีบริษัท ซี พี ที่ทำข้อตกลงไว้ ไป สมัครงานเลือกงานได้เลยหลายอัตราเป็นหมื่นอัตรา นอกจากนั้นแล้ว โรงเรียนพระดาบส เราก็มีเปิดโอกาสให้เขารับการอบรมหนึ่งปี โดยเฉพาะเรื่องของสาขาช่างต่างๆกองทัพบกเราก็ก็ดูแลตรงนี้อยู่ครับเพราะนั้น
ค่ะ
น้องๆที่เข้ามาเนี่ยอย่างน้อย เรามีการเปิดโอกาสให้กับตัวเองแล้วล่ะ อยู่ที่ว่าอยู่ที่ว่าตัวเองจะไขว่คว้า ได้มากแค่ไหนไปทางไหน
ค่ะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาตามหาน้องชายคนเล็กของกองทัพบกค่ะ ที่ประสบความสำเร็จ ปัจจุบันน้องเขาเป็นนักเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าค่ะ
ตามมาเลยครับ
ไปค่ะ
ครับจากเดิมครับผมก็เป็นนักศึกษาที่จบปริญญาตรีแล้วครับก็ได้เข้ามาเกณฑ์ทหารครับสอบนักเรียนในสิบต่อครับได้โควต้ามาเข้าโรงเรียนเตรียมทหารแล้วก็มาจนถึงโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าในปัจจุบันครับ
ค่อนข้างเกเรครับก็เรียนไม่จบจบแค่ม สาม ครับพอได้เข้าไปเป็นพลทหารก็มีโอกาสได้รับการศึกษากศนภายในค่ายทหารด้วยครับทำให้สามารถมีวุฒิไปสอบโรงเรียนในสิบฐานบกต่อได้ครับ
มีความฝันตั้งแต่เด็กแล้วครับว่าอยากเป็นทหารครับเมื่อตอนเด็กๆผมชอบดูพวกหนังพวกทหารแล้วก็ชอบเล่นเกมทหารครับมันเป็นความใฝ่ฝันผมเพราะว่ามันดูเท่ครับ
ตัวผมเองเมื่อก่อนก็ไม่มีอะไรครับพอได้เป็นเรียนร้อยก็สิทธิพยาบาลการรักษาอะไรทุกอย่างก็ดีขึ้นครับและถ้าจบไปก็จะมีเพิ่มเติมทั้งบ้านพัก
ตอนนี้ผมเป็นนักเรียนนายร้อยชั้นปีที่สามครับแต่ว่ายังรับเงินเดือนสิบตรีอยู่ครับเงินเดือนประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับแล้วก็ได้รับสิทธิค่ารักษาพยาบาลของทั้งตัวเองแล้วก็ของคุณพ่อคุณแม่ด้วยครับ
การให้ครับผมคิดว่าการให้ตอบตอบโจทย์ชีวิตผมที่สุดแล้วครับเพราะว่าเราได้เห็นรอยยิ้มจากประชาชนครับที่เราเข้าไปช่วย
วันนั้นที่โทรไปบอกพ่อว่าผมได้โควต้ามาเรียนโรงเรียนนายร้อยพ่อคุณพ่อท่านสะอื้น ผ่านทางโทรศัพท์ครับผมรู้สึกว่า มีความภาคภูมิใจครับที่ได้เข้ามา
คนเมืองเฮานะครับก็มาเลยครับเชื่อไอเตอร์ม่วนแน่นอนและมีความสุขเลยครับ
ทหารบ่ได้เป็นตาย่านมวนอีหลีมีสวัสดิการมาสมัครหลายๆเด้อ
หล่อเท่ smart สมัครเลย
จริงๆแล้วผมเนี่ยมีความกังวลไม่น้อยนะครับสำหรับการศึกษาต่อในโรงเรียนนายร้อยเนื่องจากเราไม่ได้จบสายวิทย์มาก็แต่ด้วยความอุตสาหะวิริยะนะครับในการศึกษาเล่าเรียนทำให้เราเนี่ยผ่านอุปสรรคหรือสำเร็จการศึกษาออกมาได้นะครับแล้วก็หลังจากที่จบการศึกษาก็ได้บรรจุรับราชการครั้งแรกนะครับณกองพลทหารปืนใหญ่จนถึงปัจจุบันนะครับแล้วก็ได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชาให้ดำรงตำแหน่งที่สำคัญในกองพลทหารปืนใหญ่ก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้บังคับกองพันนะครับแล้วก็เสนาธิการกรมรองผู้บังคับการกรมแล้วก็ตำแหน่งปัจจุบันก็คือเป็นรองเสนาธิการกองพลทหารปืนใหญ่ครับนะสำหรับความภาคภูมิใจในการที่เข้ามารับราชการทหารนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราอยากจะเป็นทหารเพียงแค่ว่ามีอาชีพที่มั่นคงนะหวังว่าแค่เป็นนักเรียนสิบเราก็เพียงพอแล้วแต่เราสามารถที่จะไปศึกษาต่อในระดับโรงเรียนร้อยถ้าผมไม่มาเป็นทหารเนี่ยผมก็คงจะจบการศึกษาเพียงแค่ชั้นมัธยมนะเพราะเนื่องจากพ่อแม่ก็ไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไรก็คงไม่มีปัญญาที่จะส่งเสียเราให้จบในระดับปริญญาตรีได้ถือว่าเป็นการขอบคุณกองทัพบกนะครับที่ที่เปิดโอกาสให้ให้เราประสบความสำเร็จในครั้งนี้ครับสำหรับใครที่มีใจรักนะครับและยังไม่มีทิศทางนะครับที่ชัดเจนในเกี่ยวกับอาชีพที่มั่นคงเนี่ยผมก็อยากจะเชิญชวนพวกเราเนี่ยให้สมัครเข้ามารับราชการทหารนะครับเหมือนกับพี่ๆหลายๆคนนะที่ประสบความสำเร็จมาแล้วนะครับซึ่งบางคนเป็นถึงพลโทพลเอกนะครับที่มาจากทหารกองประจำการนะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านให้มารับราชการครับ
จากน้องคนเล็กกองทัพบกในวันนั้น สู่นายทหารปืนใหญ่ในวันนี้ สวัสดีครับร้อยโทโสรสขวาวล่าเริ่มจากการจับใบดำใบแดงนะครับได้เข้ามาเป็นพลทหารนะครับตอนนั้นก็ไม่คิดว่าตัวเองจะมาได้ไกลถึงขนาดนี้นะครับผลออกมาก็คือสามารถนะครับคว้าโควต้านะครับที่จะมาเรียนต่อที่โรงเรียนเตรียมทหารนะครับแล้วก็เรียนต่อที่โรงเรียนนายร้อยจปรซึ่งจบโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ามาเนี่ยนะครับได้วุฒิปริญญาตรีมาด้วยหนึ่งใบนะครับแล้วก็มีโอกาสครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของนักเรียนในสิบทหารบกเนี่ยนะครับจะต้องมาจากน้องที่เป็นพลทหารและอีกอย่างหนึ่งก็คือสวัสดิการในการรักษานะครับเนื่องจากว่าคุณพ่อคุณแม่ของผมนะครับปัจจุบันเนี่ยอายุมากแล้วนะครับก็จำเป็นที่จะต้องอ่ามีอาการเจ็บป่วยบ้างนะครับการเข้ารักษาที่โรงพยาบาลนะครับก็คือไม่จำเป็นต้องกังวลใจเลยนะครับสามารถเข้าไปรักษาได้จากโรงพยาบาลของรัฐในทุกๆแห่งเลยโอกาสอยู่ตรงหน้าน้องๆนะครับก็รอให้น้องๆมาคว้าเอามันไปครับ
คุณผู้ชมครับ และนี่ก็คือความภาคภูมิใจ จากน้องชายคนเล็ก สู่นายทหารในรั้วกองทัพบก รวมถึงรายละเอียดต่างๆ ที่เรานำฝากให้กับทุกท่านในวันนี้ น้องพิมพ์น้องหนุ่มครับ สวัสดิการแน่นสิทธิประโยชน์เพียบขนาดนี้ ก็อยากจะขอเชิญชวนน้องๆ มาสมัครกันเยอะๆ และอย่าลังเลที่จะมาสมัคร เพราะว่าการเป็นทหารนั้นไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดครับ
ค่ะ มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ พิทักษ์ราชัน ปกป้องประชา รักษาแผ่นดิน เพราะทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส สำหรับวันนี้พิราบคาบข่าวขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ